นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2นะครับสวรรณเขตมุกดาหารกำลังจะข้ามพอดี ติดปัญหาเรื่องเอกสารนิดหน่อยเพิ่นใส่ต้องไปถ่ายเอกสารแล้วที่นี่ผมไปจอดแวะถามพ่อนะครับพ่อเพิ่นเปิดร้านค้าอยู่ข้างหน้าเนี่ยติดชิปปิ้งต้องขอบคุณพ่อนะครับที่ เพิ่นไปหาชิปปิ้งแล้วก็ให้ถ่ายเอกสารให้ที่สำคัญพ่อเพิ่นขี่มอไซค์มาครับเอา <laughs> เพิ่นว่าเพิ่นลืมเอาขนมให้ว่าท่านโอ้ต้องขอบพระคุณพ่อหลายๆนะครับ
ครับครับ
ขอบพระคุณครับ
เอาจะกลับไปดูกลับไปดู
ครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
โอ้เห็นตัวจริงวันนี้โอ้
ว่าเอาน้ำมาให้2แพ็คครับพี่น้องครับเอาน้ำมาให้ 2แพ็คขนม
เอาน้ำมาให้สองแพ็คแล้วก็ขนม
นะครับ ขอบคุณพ่อหลายๆครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณหลายๆจ้า
โอ้เห็นตัวจริงเห็นตัวจริงดีใจ
<laughs> ครับ
คุณพ่อน่ารักขนาดเลย
คุณพ่อน่ารักขนาดครับเพิ่นซอยประสาน กับชิปปิ้งให้ไทยเอกสารแล้วก็
ซอย ให้ไทยเอกสาร
พุ่นนะ ซื้อเอาน้ำมาให้
จ้าขอบคุณหลายๆจ้า ไปขึ้นรถค่ะ โอ้ของเยอะแยะเลย
ครับ ครับขอบพระคุณครับพ่อครับ ฮัลโหลครับ ผมอยู่ที่สะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2สวรรณเขต มุกดาหารนะครับ ครับผมครับตอนนี้อยู่ฝั่งมุกดาหารนะครับ กำลังจะข้ามไปสวรรณเขตเป็นครั้งแรกที่เขาข้ามสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2ข้ามย่ำขึ้นตามเคยครับตอนเขาข้ามคำมวลนะครับ เขาก็ข้ามย่ำขึ้นสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่3นครพนมคำม่วนกับข้ามย่ำขึ้นเพราะว่าเฮ็ดภารกิจเช็ดคำพอดี นะครับ แล้วก็มีปัญหานิดหน่อยเอาไว้เว้าให้ฟังนะครับพี่น้องครับ ฮอตที่พักกันเอาไว้เว้าให้ฟัง ก็มีปัญหาอยู่นิดหน่อยนะครับเพราะว่าสะพานนี้เราข้ามครั้งแรกนะครับ
พิธีกร
เดี๋ยวเขาจ่ายค่าสะพานคือเก่านะครับขั้นตอน
มาเนี่ย พิธีกรน้อยกับเว้าเป็นเดี๋ยวนี้
โอ้
ไป
เอกสารปึ้งหนึ่งเอาไว้บอกให้ฟังครับพี่น้องมีเรื่องเล่าอยู่ ขอบคุณครับ
มีเรื่องเล่า
ดันสะพานนี้มีเรื่องเล่า
ม้วนแน่นอน
สะพานนี้มีเรื่องเล่าครับ
ถ้าติดตามรถพี่น้องม้วนแน่นอน
โอ้แล่นหัวหมุนเลย นะครับ ไปเอา สะพานครับ
โอ้ยพิธีกรซอยพอเบานี่
ตอนนี้เขาเฮ็ดเรื่องอยู่ฝั่งไทยเสร็จเรียบร้อยนะครับ ทางตม.ทางศุลกากรจะเป็นครั้งแรกในการ เอารถข้ามทางสวรรณเขตนะครับสะพานมิตรภาพ ไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขตนะครับย่ำกลางคืนนึกเอาเลย เพราะว่าเขายกเว้นกับภารกิจนะครับเพื่อจะแล้วงานศพ นะครับงานศพปูเสร็จสิ้นเอาอัฐิเข้าธาตุเรียบร้อยนะครับ เอาซับเลี่ยนเลยตัวนี้ สับเลนอยู่ฝั่งไทยเลยครับฝั่งอยู่มุกดาหารเนี่ย แม่นเลนบ่ล่ะบ่แม่นเพิ่นแล่นมาทางขวาอีกคือเก่า แต่ว่ามีไฟแดงนะครับมีไฟแดงให้สับเลนเลยอยู่ฝั่งไทยเลย สลับเลนมาอยู่เลนขวาตั้งแต่ฝั่งไทยเลยสำหรับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่2มุกดาหารสวรรณเขตเป็นครั้งแรกแล้วก็ขามยังขึ้นแต่ว่าด้านนี้นะครับข้ามครั้งแรกก็มีเรื่องเล่านะครับ มี ปัญหานิดหน่อยในเรื่องเอกสารเอาไว้จังสิไปเว้าให้พี่น้องฟังนะครับ เอาไว้หอดฟังเล่าหอดที่พักก่อนละกัน อะไรเห็นมั้นี่ว่าน้ำโขงบ่ ขาใหญ่เขาก็ตื่นเต้นนะครับ เห็นน้ำโขง เดี๋ยวเบิ่งมาลุ่นฟังเล่าอีกสิมีปัญหาอย่างอีกว่า ตอนนี้ฟังไทยมีปัญหาเรื่องเอกสารผมก็ เป็นครั้งแรกนะครับ แต่ทุกสะพานผมก็มีปัญหาแล้วมีปัญหาอยู่นี่ครั้งแรก โอ้ ไอ้นั่นฟ้าวครับ ปาโท
ยันด้านลาวปิดบ่
ฮะ ฟ้าคนจะสามจุด
ด้านลาวปิดก็สิได้เสีย ค่าล่วงเวลานิดหน่อย
ไปหอดฟังคุณสกอตจังว่ากันเนาะพี่น้องเนาะด้านนี้มีอย่างตื่นเต้นมากไป ด้านนี้มีอย่างให้ผมตื่นเต้น ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเขามาลุ้นฟังเล่าอีกเอาไว้ฮอดฟังพุ่นละกันฮอดที่พักจังสิมาเว้าสู่กันฟัง นะครับ ตอนนี้ขออนุญาต เอารถเข้าไปฮอดฟังเล่าหรอกเฮ็ดเรื่อง อยู่ด่าน สวรรณเขตให้เรียบร้อยซะก่อน เป็นครั้งแรกของพวกเขาที่ข้ามสะพานนี้นะครับก็มีอุปสรรคนิดหน่อย แต่ก็บ่ใช่ปัญหานะครับ เพราะว่าเขากะ ขามมาดูอยู่สปป.ลาว ยินดีต้อนรับสู่แขวงสวรรณเขตนี่เด้มาฮอดแล้ว ก็เป็นแขวงใหญ่นะครับแขวงใหญ่ รถหนาแน่นพอๆกับเวียงจันทน์เลยกับด่าน สะพานไทยลาว หนึ่งเลยครับสะพานมิตรภาพไทยลาวแห่งที่หนึ่งเลยพอๆกันเลย ฮอดแล้วครับตอนนี้ฮอดฝั่งลาวแล้ว เบิ่งว่ามีอหย่างตื่นเต้นไหมเฮา รุ่นอีกว่าฝั่งลาว
คือว่าใหญ่ ใหญ่แจ้งกว่าด้านอื่น
มันด่านใหญ่เลย
เนาะ
แม่นบ่ล่ะ รถเป่าทั้งคุณ บ่ถือกัน
ครั้งแรก
เห็นบ่ครับ ครั้งแรกแล้วครับ
ก็สีลงลง
มีอย่างให้ตื่นเต้นนี่เลยครับนี่ มาปุ๊บกับเขาพิชช่องเลยครับ <laughs>
อย่างง่วน
ไป ครั้งแรกของเขา ยามคืนพร้อม นะ มาถึงช่องแล้วป่ะนี่ไปเฮ็ดเรื่องเข้าประเทศครับสักก่อน จะว่ากันครับพี่น้องครับตอนที่พักกันได้จะคุยกันเอา เดี๋ยวสิบอกให้ฟังนะครับฮอดที่พักสักก่อนตอนนี้เฮามาฮอด ด่านเฮ็ดเรื่องเขาสักก่อนครับบัดนี้ ไป อันนี้ก็คือบรรยากาศ เมืองไกรสอนพรหมวิหารแขวงสะหวันนะเขตนะครับ <laughs> แขวงสะหวันนะเขตยามค่ำคืน มาแล้วก็ขี่รถตามทางที่มีไฟไปซะก่อน มองพักก็
บ่ฮู้สิไปทางใด
คือสิบ่อึดดอกมั้งครับบ้านพักอยู่สปป.ลาวเพิ่น บ่อึดบ้านพักอีหลีครับ เด้
อันเด้เฮือนพัก
นี่บ้านพักตัวนี้
เวียงไซ2 อ่ะ
โอ้เวียงไส้สอง เอานี่
แนะนำที่ท่องเที่ยวได้เด้อพี่น้อง ถ้าเห็นคลิปล่ะ ไปบ่เป็นนี่เลย
ไป ไม่ยากหรอกเขาเป็นเขยลาวมา10 ปีแล้ว
อันนี้ก็เฮือนพักตัวนี้
มองเขาบ่เคยมาเลยเด้เงินพักตัวเคยต้องมาพัก
โอ้โอ้โอ้
โอ้อีเห็นตัวนะ เห็นบ้าน ไปครับหาหมองพักซะก่อนครับพี่น้องครับ โอ้ ตามตัวละพี่น้อง
กระจุก
พูดนะครับ งามเลยครับตามเลยเพิ่นติดไฟเปิดไฟไหม โอ้ยไปทางไหนละเฮาบาดเนี่ยออกขวามันโค้งไปมันเก่าเองเนาะ เขาต้องไปออกซ้ายเขาต้องเขาวงเวียน
โอ้ อ้วนบ่เห็นไดโนเสาร์
เขาต้อง เขาวงเวียนออกซ้ายครับ มันกับสากลอยู่แล้วครับรถในวงเวียนไปก่อนเนาะก็จังเขาว่าโอ้มีแท็กซี่ สอนในเขตตัวนี้ ไปทางไหนละ บ้านประเทศลาวบ้านเจ้าของเลยไปทางไหน
บ่แม่นเจ้าถิ่นเนาะประเทศลาวบ้านเจ้าของเด้อ
ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหม อยากดอกพี่น้องเท่าไหร่ดอกอยู่ เมืองลาวนี่ ไป ขี่ตามไฟไปครับหาโรงแรมหาหมองพักซะก่อน ตอนนี้เราเดินทางมาฮอดที่พักนะครับ เรียบร้อยแล้ว <laughs> เป็นได้ละ รับไปเลย ทั้งสองคน บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังนะโดยขอบใจ มาที่พัก อยู่ที่สวรรณเขตนะครับ พอมาพักราคาใหญ่เขากะรับ มีอุปสรรคจักหน่อย ตอนมากอะ
เราไม่ใช่เจ้าถิ่น
ไม่ใช่เจ้าถิ่นเช็คอินได้ไหมนะโอ้ ก็คือเวียงจันทน์แล้วนะครับสวรรณเขตกะ
คือพื้นดีเนาะ
คือขึ้น ยังขึ้นมองกินมองเที่ยวหลาย
กินมองเที่ยวหลายผู้สาวก็หลายพ่อมีเนาะ เราไปเจ้าผู้สาวสิ
เดี๋ยวเอาลูกเอาเมียไปหน่อยครับเดี๋ยวผมจะไปนั่งกิน ชิวๆข้างนอกกันผู้สาวหลายหลาย
ผู้สาวหลาย
<laughs> เบิ่งขายใหญ่ครับวันนี้ เที่ยวกันนอนรับเดี๋ยวคนของนะครับเดี๋ยวจังสิ ว่าปันพี่น้องฟังเอาเจอ ปัญหาอย่างแน่นะครับก็เป็นปัญหาเล็กน้อยนะครับ ขาใหญ่เรา นอนหลับแล้ว คืนละ150,000นะครับเนี่ย ห้องพัก กับประมาณคืนละ200กว่าบาท
แต่ว่าห้องดีดี
ถึงแล้วครับสวรรณเขต